สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมวันนี้ผมเตรียมเรื่องมานะครับ คือเทคนิคการออมเงินแบบไม่รู้ตัว
โอ้
<laughs>
แบบไม่รู้ตัว
คือรู้ตัวเนี่ยยังจะออมยากอยู่แล้วนะฮะนี่
แบบไม่รู้ตัวเลย
<chuckles>
แบบไม่รู้ตัวด้วยยังไงครับ
ใช่ เราสอดแทรกเรื่องของจิตวิทยาในการใช้เงินของเราไปในตัวนะครับ
ค่ะ
คือมันเกิดจากตอนนี้ผม เวลามองในเรื่องของการเป็นเงินหรือใช้เงินเนี่ยในแต่ละคนว่าปกติเขามองยังไงคิดยังไงในการใช้เงิน เราคุยกันมาเยอะแล้วว่าเวลาเราอยากจะเก็บเงินออมเงินเนี่ยจริงๆคือเราต้องดูเรื่องของการที่เราลดรายจ่ายหรือว่าควบคุมรายจ่ายเนี่ยเดี๋ยวเงินออมมันก็มาเองหรือว่าง่ายก็คือว่าเราต้องเก็บก่อนใช้ ถูกไหมครับเราเคยพูดกันแบบนี้มาหลายครั้งละทีนี้เนี่ยพอมาคิดถึงว่าเราจะปฏิบัติยังไงมันจะกลายเป็นหนึ่งในนิสัยหรือชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
วันนี้ก็เลยลองคิดหาวิธีที่น่าจะเป็นนิสัยนะครับหรือว่าบางคนเอาสามารถเอาประยุกต์กับตัวเองได้วิธีของผมเนี่ยจะเรียกว่าการแบ่งเงินเป็น3ชั้นนะครับ มันเงิน3ชั้นให้ออกจากกระเป๋าคือมันไม่ใช่ว่าชั้นแรกปุ๊บก็ออกจากกระเป๋าเราเลยนะครับ
ค่ะ
โดยการมองแบบนี้เนี่ยผมปกติเลยเนี่ยเวลาเราใช้เงินเนี่ยเราจะแบ่งเงินเป็น3ชั้น ชั้นแรกของผมเนี่ยเป็นชั้นที่อยู่ข้างในสุดเลยอยู่ลึกที่สุด ผมจะเก็บแบงค์ใหญ่ๆเอาไว้เช่นแบงค์พันหรือแบงค์500ไว้ในกระเป๋าสตางค์ตัวเอง
อืม
นะครับก็ถือว่าอยู่กับเราไว้อุ่นใจเผื่อว่าต้องใช้จ่ายอะไรฉุกเฉินหรืออะไรเราจะมีแบงค์ใหญ่ๆอยู่ในกระเป๋าสตางค์ นะฮะ
ครับ
ชั้นที่2ผมเนี่ยในแต่ละวันที่มีเนี่ยมันจะมีเป็นแบงค์ ร้อย หรือแบงค์ร้อยลงมาคือแบงค์50แบงค์20เนี่ยเก็บอยู่ในกระเป๋ากางเกง อันนี้สำหรับผู้ชายนะครับ
ค่ะ
คือแบงค์ใหญ่เก็บในกระเป๋าสตางค์
นะฮะ ครับผม
แบงค์ย่อยเก็บในกระเป๋ากางเกง
เก็บในกระเป๋ากางเกง
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่เก็บพวกเหรียญหรือเศษตังค์คือเหรียญ10เหรียญ5เหรียญบาทอะไรต่างๆเนี่ยครับเราจะเก็บไว้อีกช่องหนึ่ง
อืม
หาช่องเก็บไว้เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าเรามีเงินอยู่3ช่องนะครับช่องแรกเป็นแบงค์ใหญ่เลยช่องที่2เนี่ยเป็นแบงค์กลางและช่องที่3เนี่ยเป็นเศษตังค์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้ความสมบูรณ์ของตรงนี้มันอยู่ไงคือแผน
เดี๋ยวพี่ทอมมี่ผมถามก่อนทำไมต้องแยกทำไมต้องแยกขนาดนี้
ของเราอยู่ตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมตินะฮะ ปกติใช้จ่ายเป็นประจำวันเนี่ยเราก็จะใช้แบงค์ร้อยแบงค์20พวกนี้ ตอนที่เราเก็บเอามาใส่กระเป๋ากางเกงมันทำให้เรา เป็นนิสัยอยู่ในตัวว่าเราเผลอนับไปแล้วว่าวันนี้เรามีเงินเท่าไหร่อยู่ในกระเป๋ากางเกง
อื
ค่ะ
ม
ถูกไหมครับ
อืม
มันก็จะเราก็จะรู้ตัวว่าแต่ละวันเราใช้จ่ายไปประมาณเท่าไหร่ในจิตใต้สำนึกเราจะพอรู้อยู่คร่าวๆวันนี้มีแบงค์ร้อยไปกี่ใบที่เราใช้ไปแล้วที่เราหยิบออกมา
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าสมมติมันไม่พอในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันเหมือนเราไปต้องไปยืมเงินไงไปยืมเงินกับถังใหญ่ ก็คือหยิบเงินจากในแบงก์ในกระเป๋าตังค์ออกมาหยิบมาควักมาทีหนึ่งพวกเราเฮ้ยมันรู้สึกอะไรสักนิดหนึ่งแล้วฮะเหมือนเบิกจากกระเป๋าใหญ่ลงมาใส่กระเป๋ากลาง
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะมีจิตใต้สำนึกที่ทำให้เราเหมือนกับเราคิดบัญชีไปในตัวเราเองโดยที่ไม่รู้ตัว
คือทุกวันนี้ต้องใช้
อืม
ก็คือให้เราติดชินในการล้วงเงินจากกระเป๋ากางเกงของเรานะฮะก็คือแบงค์ย่อยนั่นแหละหรือว่าเหรียญนั่นแหละในการจับจ่ายใช้สอย ซึ่งอย่าไปรบกวนแบงค์ใหญ่เขามากนักนะฮะคือถ้าเกิด
วันที่รบกวนแบงค์ใหญ่ปุ๊บเราจะจำได้อยู่ในตัวว่าเราหยิบแบงค์ใหญ่ไปกี่ใบนะ
อ๋
อื
จากใน
อ
ม
ที่หนึ่งนะแต่ว่าปกติเราใช้สมมติวันนี้เราก็มีอยู่200อยู่ในกระเป๋ากางเกงอ่ะแต่ปรากฏว่ามันหยิบเกิน200ในกระเป๋ากางเกง
ค่ะ อืม
เราก็รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราใช้จ่ายเกินหรือเปล่า
อ๋อ
นะฮะแต่ละวันเรา
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีเงินอยู่ในเนี้ยแล้วก็ค้างสะสมเอาไว้แล้วถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนตัวกางเกงใช่ไหมเราก็หยิบเงินจากอันเนี้ยออกมาแล้วก็พอตอนเช้าหยิบมาใส่กระเป๋ากางเกงใหม่ก็จะเป็นเงินเราจะเห็นเหมือนกับเรามีกองทุนสะสมอยู่ในตัวเป็นกองทุนเล็กๆของเราเอง
ค่ะ
ทีนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงตัวที่3ตัวย่อยสุดเลยก็คือที่เป็นเหรียญหรือเศษสตางค์นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วแต่ละวันเนี่ยเรากะไว้ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเหรียญหรือเศษสตางค์เช่นเหรียญ10เหรียญ5เหรียญบาทอย่างเงี้ยจะเข้าเซเว่นปุ๊บมีเศษสตางค์ตังทอนมาใส่กระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าอีกช่องนึง
ค่ะ
กระเป๋าอันเนี้ยพอถึงตอนกลางคืนกลับมาถึงบ้านเสร็จปั๊บ หยิบกองนี้เลยอ่ะใส่ลงมาในถุงหรือใส่ลงมาในกองกระปุกหรือเหรียญอะไรก็ได้ในโถอะไรก็ได้สักโถนึง
อืม
ใส่ไปอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้เงินเก็บอยู่ประมาณสมมติตังทอนนะทอนสักวันวันนึงเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ20 บาท
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับไอ้กองเนี้ยเราจะไม่ไปแตะทีนี้เป็นตัวเงินออมด้วย
ค่ะ
อื
ครับผม
ม
อย่างนี้การออมในส่วนเนี้ยส่วนกระเป๋าที่3ก็คือว่าถ้าเรามีพวกเศษตังอะไรก็ตาม พอปลายวันหรือว่าพอตกกลางคืนแล้วตอนเย็นกลับถึงบ้านหยิบกองนี้มาไม่ไปแตะไม่ไปใช้นะครับใส่ลงไปในโถเลยใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆมันจะได้วันละ20 บาทถ้าเราจำได้กันนะครับเราเคยพูดกันถึงว่าถ้าเราออมวันละ20 บาทเนี่ยผ่านไปสัก30 ปีนะครับถ้าสมมุติลงทุนได้ประมาณ 9% ต่อปีนะฮะ1 ล้าน
ค่ะ
อืมอืม
อันนี้เราก็ออมเดี๋ยวไม่รู้ตัวเพราะว่าเราแทบจะไม่ตั้งอะไรเลยแค่มีเศษตังค์เหลือเราก็ใส่เข้าไป
อืม
ก็คือมีเงินล้านโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้กองนั้นคือกองเงินล้านนะครับกองยี่แบบประมาณว่าเราเก็บแค่เศษสตังค์ไปเรื่อยๆให้มันได้ประมาณเงินล้านเป็นยังไงอันนี้คือกองหนึ่ง
นะฮะ
ค่ะ
กองกลางเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วในแต่ละวันในชีวิตประจำวัน
เออ
อืม
แบงค์ร้อยควักออกไปซื้อแค่เข้าเซเว่นไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยไปเที่ยวไปอะไรแต่แล้วเวลาที่สมมติเราต้องไปเที่ยวหรือไปกินข้าวมื้ออาหารหนักๆเนี่ยส่วนใหญ่อะกระเป๋าตังค์ใหญ่อะจะโดนไป
อืมค่ะ
นึกภาพออกไหมฮะ
ค่ะ
อืมอืม
นี่เราก็จะคุมค่าใช้จ่ายเราได้ว่าเป็น3กองมีกองเล็กสุดเลยเป็นการแบบก็คือออมเงินเลยโดนบังคับว่าฝืนออมเลยอย่างนั้นก็วันละ20ไปแล้วแหละมีตังทอนไปทอนมา กองกลางเนี่ยเรารู้ใช้ในชีวิตประจำวันเราก็มีใช้ไปแล้วเราก็รู้ว่าถ้ามันไม่พอเราขอไปเบิกในกระเป๋าคือแบงค์ใบใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ
เราก็คุมในกระเป๋าในแบงค์ใบใหญ่ไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นในกองกระเป๋ากองใหญ่กับกองกลางเนี่ย มันจะมีการเหมือนกับลิงก์กันในตัวว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วแล้วมันจะทำให้เราควบคุมหรือวางแผนค่าใช้จ่ายในอัตโนมัติให้เราได้
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเทคนิคที่น่าสนใจดีนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปลองใช้วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ทอมมี่ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ